วันนี้ครับวันจันทร์ก็มีการประชุมวุฒิสภากันแล้ว
อา
เรื่องแรกเลยที่คุยกันก็คือว่าจะทำงานกันกี่วันดีเออคือคือก็ต้องถามนะครับการทำงานของสสสวคือการประชุมในสภาการที่จะมีการอภิปรายมีการพูดคุยกันทีนี้ว่าจะประชุมแบบไหนยังไงก็มีการเสนอว่าเอาแบบเดิมละกันประชุมกันวันจันทร์วันอังคารนะครับเป็นสวเพราะว่าเดี๋ยวสสเนี่ยเขาจะประชุมกันวันพุธวันพฤหัสก็ต้องมีการถ่ายทอดสดไงเวลามีการประชุมปุ๊บจะได้ถ่ายทอดสดผ่านทางทีวีรัฐสภาก็เลยสวจันทร์อังคารสสพุธพฤหัสก็แล้วกันปรากฏครับคุณหมอเปรมศักดิ์เพ็ญยุระนะครับก็เสนอบอกว่าเอ้า
ค่ะ อา ค่ะ อืม
ก็จริงๆห้องประชุมน่ะมันประชุมคนละห้องอยู่แล้วสสก็ห้องหนึ่งสวก็ห้องหนึ่งมันไม่น่ามีปัญหาเรื่องการประชุมนะ แล้วไปดูเนี่ยสวก็มีห้องทำงานตัวเองการทำงานสมมุติถ้าเกิดทำสามในเจ็ดวันคือหมออ่าคุณหมอเปรมศักดิ์เนี่ยบอกว่าประชุมแค่จันทร์อังคารไม่พอขอเป็นจันทร์อังคารพุธได้ไหมสามวัน
โอ้ ขยันขยันมากอ้อ
เออ ก็ประชุมสามวันแล้วก็ไปประชุมกรรมาธิการอีกวันหนึ่งรวมกันอาทิตย์หนึ่งทำงานสี่วัน
อ้อ แต่มัน
สี่จากเจ็ดวัน
มันไปชนกับสสนะ
เออก็แต่เขาก็บอกก็แต่ห้องประชุมมันคนละห้องกันน่ะมันจะมีปัญหาอะไร
อ้าวแล้วไม่ ไม่อยากถ่ายทอดสดเหรอ?
เนี่ยไงคะก็คือจะมีสสวบางท่านเขาบอกว่าไม่ได้มันต้องถ่ายทอดสดด้วยเดี๋ยวจะไม่มีถ่ายคุณนิรัตน์อยู่ภักดีครับก็บอกว่าโอ้โหเดี๋ยวพรบมันเข้าที่ประชุมสภาเยอะแล้วต้องมีการให้ความเห็นชอบผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยประชุมจันทร์อังคารน่าจะพอนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เออแต่ฟังดูก็มีพรบมาเยอะต้องเห็นชอบคนที่ไปนั่งในองค์กรอิสระงานเยอะแต่ประชุมจันทร์อังคารน่าจะพอแล้วล่ะแล้วกรรมาธิการยี่สิบเอ็ดคณะคณะอนุก็ไม่มากเพราะฉะนั้นมันควรถ่ายทอดสดนี่ไงเออคนที่บอกสองวันพอก็คือว่าจะได้ถ่ายทอดสดตอนประชุมให้กับประชาชนได้รู้
อื ม ค่ะ
ได้ดูแต่คุณหมอเปรมศักดิ์บอกว่าก็ทำสามวันไปสิห้องประชุมมันก็พอนะครับแต่ตอนหลังสุดท้ายที่ประชุมสวมีมติไม่เห็นด้วยหนึ่งร้อยหกสิบสี่ต่อยี่สิบสี่เสียงนะครับก็คือไม่เอาสามวัน
อ๋อ ค่ะ อืม
ขอเป็นสองวันแบบเดิมจันทร์อังคารเริ่มประชุมเก้าโมงครึ่ง
เหมือนเดิม อา ในที่สุดนะคะ ก็นี่แหละ คือความเห็นประธานที่เสนอก็ได้รับความเห็นชอบตามนั้นนะคะ
ก็เป็นไปตามนั้นนะครับ
ก็จันทร์อังคารก็ดีค่ะ คือไม่งั้นมันก็จะไปทับซ้อนกับวันพุธพฤหัส ซึ่งก็เป็นการประชุมสภาผู้แทนราษฎร
ก็
ซึ่ง อ้าว แล้วถ้าเราเป็นแบบเหมือนเรา เราเป็น
อ่า
แฟนการ การเมืองเงี้ย เราก็จะชอบฟังไง อา เราก็ชอบฟังชอบดูอะไรเงี้ย
ก็ก็ จริงๆถ้ามันออกกันครึ่งทางก็คือเดี๋ยวนี้เขาทำกันหลายที่
ค่ะ
ก็ถ่ายออกทีวีก็ถ่ายออนไลน์ด้วยก็ได้แต่เอาละท่านสวท่านลงมติแล้วเราก็ก้าวล่วงไม่ได้เนี่ยนะครับแต่ว่าเอ่ออย่างที่เห็นต้องบอกต้องบอกท่านผู้ชมว่าเอ๊ะทำไมประชุมกันสองวันอย่างสสเนี่ยก็คือประชุมพุธพฤหัส
โอ้โฮ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประชุมครม.วันอังคาร
อังคาร
ท่านรัฐมนตรีจะได้มีเวลาว่างมาประชุมพุธ พุธพฤหัส
มาตอบกระทู้ต่างๆอา
แต่แต่หลายท่านโดยปกติก็ไม่ค่อยเห็นมา
ค่ะ <chuckles>
แล้ววันศุกร์เนี่ยก็คือจะลงพื้นที่เพราะบางท่านเนี่ยเป็นสสเขตต่างจังหวัด
ค่ะ อะฮะ
วันศุกร์เขาก็บินกลับบ้านไปลงพื้นที่ไปพบปะกับประชาชนเพื่ออะไรไปเอาข้อเดือดร้อน
ค่ะ ความเห็นของประชาชนข้อเสนอ
ข้อเดือดร้อนความร้อนใจประชาชนมาเสนอในอาทิตย์หน้านะครับ
ค่ะเออ แต่ระหว่างนั้นเขาก็มีการประชุมกรรมาธิการไง อา
ก็ใช่ก็มีอีกนะครับก็แต่ก็เนี่ยทำงานกันประมาณเหมือนที่คุณหมอบอกเนี่ย
ค่ะ
สามสี่ วันในสัปดาห์หนึ่งครับ
ค่ะ